สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพธิ์เงินนะครับผม ดูครับ 3-4 วันแล้วครับน้องโพนะครับผมที่ควานเอกไม่อยู่นะครับ ให้น้องให้อยู่กับพี่เบียร์นะครับผม ไม่ได้เล่นน้ำสักทีเลยครับ เล่นแต่น้ำสายยางนะครับผม ก็เลย วันนี้พ่อควรมาถึงก็เลยพาน้องนะครับผม พาน้องโพนะครับผมมาเล่นน้ำไหลเลยนะครับผม ฝนตกแรงนะครับแม่ๆ ดูครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายอยู่ไกลๆนะครับผม เพราะว่าน้องโพไปเรื่อยเลยครับผม ดูครับ เพราะว่าพ่อควรไปทำธุระนะครับผม 3-4 วันอยู่กับน้องเบียร์ แต่น้องเบียร์ก็ให้กินน้ำทางสายยางเล่นน้ำทางสายยางเลยนะครับผม ไม่ได้ออกมาเดินนะครับผม วันนี้ก็เลยพามาคลายเครียดนะครับผม พ่อควรมาถึง ก็พาน้องโพมาเล่นน้ำเลยครับแม่ๆ ดูครับ คงจะคิดถึงพ่อควรนะครับผม มาถึงก็ร้องใส่กันเลยนะครับผม แม่ๆครับผม ดูครับ โอ้โห มุดกินน้ำเลยครับแม่ๆ มุดกินน้ำเลย ดูครับ พาน้องโพมาเล่นน้ำไหลเลยนะครับแม่ๆ โอ้ ไม่กลัวนะครับแม่ๆ ดูครับ ลอยเล่นน้ำเฉยเลยนะครับผม น้ำไหลแรงนะครับผม ดูครับ ทั้งกินทั้งเล่นนะครับผม โอ้ ดูครับแม่ๆ โอ้ เล่นน้ำไหลแรง คงจะถูกใจ เป่าน้ำนะครับผม เป่าน้ำใส่ตัวเองด้วยนะครับผม ดูครับแม่ๆ 2-3 วันหยุดแล้วนะครับ แต่วันนี้ไหลแรงมากเลยนะครับผม เพราะว่าฝนตกแรงนะครับผม น้องเบียร์ว่าฝนตกอย่างแรงเลย โอ้ ไปแล้วครับ ไปกับสายน้ำแล้วครับน้องโพ โอ้ น้ำพัดไปแล้ว <laughs> โอ้ วันนี้พาน้องมาคลายเครียดนะครับ 2-3 วัน 4 วันนะครับผม 4 วันแล้วยังไม่ได้ลงเล่นน้ำเลยนะครับ กำลังพ่อควรมาถึงก็พามาเล่นน้ำเลยนะครับแม่ๆ ดูครับ ดูครับ พาน้ำไหลมาแล้วครับแม่ๆ โอ้ ไม่กลัวครับ น้องโพนี่เป็นช้างที่สุดยอดเลยนะครับผม น้ำไหลแรงไม่กลัวนะครับ อยากเล่นน้ำไหลเลยนะครับ วันนี้จัดให้เลย โอ้ ดูครับคึกคักแล้วครับผม โอ้ โหเตะน้ำแล้วครับแม่แม่ เตะน้ำแล้วครับผมคงจะมีความสุขครับโอ้ โห ดูครับไม่ขึ้นครับผมโอ้เตะ โยนน้ำใส่หัวตัวเองแล้วครับ ดูครับ เท่มากเลยน้องภูนะครับผม อยู่ที่ใต้น้ำนะครับแม่ๆก็เป็น ไม่ใช่พื้นปูนนะครับเป็นพื้นดินนี่นะครับผม เราเคยเลยให้ น้องลงเล่นได้นะครับผม ดูครับลงนอนแล้วครับผม โอ้หัวดันน้ำไหลแล้วครับแม่ สงสัยจะคิดถึงพ่อควรมากๆเลยนะครับลงรถได้ร้องหาเลยนะครับผม สงสัยอยากมาเล่นน้ำละมั้งน้องภู อยู่กับพี่เบียร์เขาไม่ได้พามาเล่นน้ำเลยนะครับผม โอ้มุดหายแล้วครับแม่ มุดหายแล้ว โอ้สงสัยจะชื่นใจนะครับแม่ๆสงสัยจะชื่นใจนะครับผม เพราะว่า น้ำก็เย็นสบายนะครับผมเย็นสบายมากๆเลยนะครับผม เย็นสบายมากๆเลย ดูครับ ดูครับแม่ๆน้ำมา2 ครั้งแล้วนะครับปีนี้นะครับแม่ๆ ฝนตก ทีไรนะครับน้ำไหลตลอดเลยนะครับผม ดูครับรูปมือ ดูครับมาแล้วลอยใหม่แล้วครับผม ลอยมาแล้วนะครับแม่ๆ ดูครับน้องหมาจะลอยน้ำไปได้ไหมครับเดินผ่านสายน้ำมาได้หรือเปล่าครับ โอ้ไม่ได้ครับผม สงสัยจะกลับแล้วครับ โอ้ โอ้น้ำไหลแรงโอ้วิ่งแล้วโอ้ ผ่านไปแล้วครับผม โอ้ ผมให้เล่นวันนี้ให้สะใจเลยนะครับผม เล่นน้ำก็ไม่ใช่เล่นน้ำธรรมดานะครับ น้องโพนะครับผม เล่นน้ำไหลแรงด้วยนะครับผม คงจะเย็นสบายด้วยนะครับผม ดู หายแล้ว หายแล้วครับ หายแล้ว เห็นแต่ก้นแล้วครับแม่ๆ โอ้ ไหลแรงนะครับผม น้องโพเงินนี่ไม่หนีเลยนะครับแม่ๆ ไม่หนีจากน้ำไหลตรงนี้เลยนะครับผม สงสัยจะชอบใจนะครับผม ดูครับ ส่ายก้นด้วย มีส่ายก้นด้วยครับแม่ๆ ครับผม โอ้ย หายแล้วครับแม่ๆ มุดนานมากๆ เลยนะครับผม ดูครับ ไม่หนีห่างไกลนะครับผม ไม่หนีห่างไกลจากน้ำไหลเลย ท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ฝากขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับผม ที่เป็นกำลังใจให้ด้วยดีตลอดมานะครับผม ก็คนนี้ก็ขอโทษนะครับผมที่ไม่ได้ลงคลิปให้ดู 3-4 วันนะครับผม เพราะว่าพ่อควานก็ไปทำธุระนะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับ ควานเนกกับน้องโพเงินนะครับผม ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ โอ้โห มุดหายอีกแล้วครับแม่ๆ หายอีกแล้ว <laughs> น้องเบียร์ตกแล้วครับผม สองครั้งแล้วนะครับ <laughs> สงสัยจะหมั่นไส้พี่เบียร์นะครับ ว่าทำไมไม่พาผมมาเล่นน้ำ เพราะว่าน้องเบียร์ก็ไม่กล้าเอามานะครับผม เพราะว่าน้องโพก็เป็นช้างที่ เป็นช้างอ้วนท้วนสมบูรณ์เนาะ น้องเบียร์ก็กลัวเหมือนกันครับผม แต่ก็อยู่ที่บ้านก็ไม่เป็นไรนะครับผม